สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Monster DNA ครับ เป็นเกมที่ผมได้ไปเจอใน Itch.io ครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดี ตัวเกมเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับการศึกษาสัตว์ประหลาด ก่อนที่จะนำ DNA ของสัตว์ประหลาดตัวนั้นๆ มารวมกันกลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่ แล้วก็นำสัตว์ประหลาดที่ผสมเรียบร้อยแล้วนำไปส่งต่อนั่นเอง ตัวเกมก็ง่ายๆคอนเซปต์เท่านั้นแหละครับ แต่ว่าหลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วว่าเกมนี้มันจะเป็นอย่างไร ฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลามากเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ไปครับ มา เริ่มมาให้เราทำการใส่ชื่อนะครับ ก็ใส่ชื่อเลยนะฮะ บีมซ่านะครับ โอเค ไป ลุยกันเลยครับ โอ้โห เป็นห้องที่แบบว่า ล็อกไว้หลายชั้นมากๆนะครับ กันไว้ กันอันตรายอะไรบางอย่างนะ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะกดได้แค่คุณลุงคนนี้นะครับ อุ้ย อันนี้คืออะไรฮะ ว่าไง ฮัลโหล
Well, hello there.
สวัสดีนะ สวัสดีครับ ทำไมคุณลุงมีหนูอยู่ข้างๆที่ไหล่ด้วยอ่ะ เป็นรัฐทุยเหรอ
Your new role will be DNA hybrid specialist.
หน้าที่ ใหม่ของเธอจะเป็น DNA Hybrid Specialist ก่อนที่เธอจะไป
Before you go, let me make few things clear.
ขอพูดอะไรชัดๆสักหนึ่งอย่างนะ ดูเหมือนว่าเราจะเป็นDNA Hybrid Specialist ครับ ก็คือผู้เชี่ยวชาญเรื่องการผสม DNA นั่นเองนะครับ โอเค
I know you humans are always a mess,
ฉันรู้ว่าเหล่ามนุษย์ เนี่ย
so I left the instructions on how to run the machine.
ชอบทำค วามเสียหายตลอดเวลาเลย ฉันก็เลยทิ้งคู่มือไว้ในการจัดการอุปกรณ์เหล่านั้นน่ะนะ โห ขอบคุณมากเลยครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งฮะ
Review the monsters and the missions before you merge them.
ดูเหล่าสัตว์ ประหลาด แล้วก็ดูภารกิจด้วยก่อนที่จะรวมร่างพวกเขาละกัน โอเคได้เลย
Remember,
จำไว้
don't get yourself killed by the monsters you produce.
อย่าให้ตัวเองตาย
<laughs>
โดยสัตว์ประหลาดที่แกเป็นคนสร้างมันขึ้นมาล่ะ <laughs> โอ้โอเคได้เลยครับ
Now go on,
ไปเลยไป
go.
โอ้ย โอเค ดูเหมือนว่าภารกิจของเราเนี่ยก็คือทำการเอา DNA เนี่ยมาผสมกันเพื่อสร้างสัตว์ประหลาดขึ้นมาประมาณนั้นนะครับ ไหนดูซิว่ายังไง เอ่ย โอเค ยังไม่รู้อะไรเลยฮะ ตอนนี้ อ่ะ อันนี้คือน่าจะเป็นวิธีการผ่านเนาะ ก็คือ Monster DNA ครับ ให้ทำการอ่านเรื่องราวทั้ง 7 เรื่อง แล้วก็ทำการหาว่าเราจะรวม DNA ของสัตว์ประหลาดตัวไหนมารวมกันนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสำเร็จภารกิจนั่นเอง เอาเป็นว่าอันนี้มันเป็นขั้นตอนเนาะ เดี๋ยวเราก็ไล่ไปทีละขั้นตอนแล้วกันนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยไม่เกิดปัญหาผิดพลาดใดๆนะครับ โน้ตว่าคันโยกสามารถใช้ได้ กระจกเนี่ยสามารถดึงขึ้นดึงลงได้ โอเค อันนี้ glasses น่าจะเป็นแว่นนะครับ แว่นเนี่ยสามารถใช้ในการเช็ค Monster Aura ได้นะครับ ทำการใช้มันบ่อยๆนะ จะได้เห็นว่าสัตว์ประหลาดเหล่านั้นมีออร่าอะไรบ้าง ถ้ามีอะไรบางอย่างกระพริบสีน้ำเงิน หมายความว่ามันอยู่ในขั้นตอนหรือว่ายังใช้ไม่ได้ในตอนนี้ โอเค ประมาณนั้นนะครับ เอาล่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย คำเตือนกระจกแล้วก็บาร์เนี่ย คือสิ่งที่ปกป้องคุณได้นะครับ ให้มันอยู่ได้ตลอดนะ ไม่งั้นคุณจะเป็นอันตรายได้ โอเค ไอ้นี่เหรอ โอเค มันมี สิ่งที่เรียกว่าอันนี้ด้วยครับ คันโยกเนาะ โอเค มีอะไรอีกบ้าง อันนี้คือแว่นเนาะ ให้เราทำการเช็ค สัตว์ประหลาดนะครับ ว่ามันมีออร่ายังไง โอเค แล้วเราเอาลงยังไงก่อน โอเค ไม่มีปัญหาใดๆเนาะ มาอ่านข้อมูลกันครับ ภารกิจในวันนี้ครับ เราต้องทำการสร้างสัตว์ประหลาดทั้ง 4 ตัวด้วยกันก็คือ Zomblish มนุษย์ผู้กินสมองนะครับ Flesh Eating with the Long Sharp Teeth ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีฟันแหลมคมเหรอ Old Fashion Coastal Monster หรือว่าสัตว์ประหลาดเก่ากึกที่อยู่ตามทะเลนะประมาณนั้น แล้วก็ Monster Who Dead in the Inside and Outside ก็คือสัตว์ประหลาดผู้ที่ตายจากข้างในและก็ข้างนอกด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่า นี่ครับ นี่คือสัตว์ประหลาดทั้งหมด 7 ตัวนะ ที่เราต้องมานั่งอ่านเรื่องราวกันนะครับ โอ้ย นี่คืออะไร เป็นการโชว์สัตว์ประหลาดนะครับ แต่ละตัวนะ ฮะ เราสามารถเปิดกระจกได้ด้วยนะครับ ก็คือเปิดอย่างนี้แต่ว่า เราเอาแท่งเหล็กวางไว้อยู่ก็น่าจะไม่มีปัญหาใดๆเนาะ สตีเวนใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ที่บุชแลนด์ที่เหล่า butcher นะครับ หรือว่าเหล่าพ่อค้าขายเนื้อเนี่ย แบบว่าจะมีชีวิตเบิกบานใจมากๆ เขารักในการตัดเนื้อของเขามากๆนะครับ แล้วก็ตัดแบบว่าช้าๆแต่ชัวร์เพื่อให้รสชาติของเนื้อเนี่ยมันดีที่สุดประมาณนั้นนะครับ เขาก็เปิดร้านขายเนื้ออย่างผิดกฎหมายเนาะ แล้วก็เก็บความลับมาเป็นเวลาหลายปีมากๆนะครับ วันหนึ่งลูกค้าเนี่ยเขารู้สึกว่า pattern ของผิวหนังเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนกับเพื่อนของเขาเลย อ้าว หมายความว่าไอ้ butcher คนนี้เขาตัดเนื้อมนุษย์ขายนะครับ ประมาณนั้น สตีเวนก็เลยถูกตัดสินให้ประหารชีวิตนั่นเองครับ มีจมูกใหญ่ มีหูใหญ่ แล้วก็มี DNA เป็นสีฟ้าก็คืออันนี้นะครับ โอเค คนต่อมานะครับ ดอฟฟี่ โอ้โห โอ้โห โอเค แต่ละคนก็จะมีเนื้อเรื่องของเขาเนาะ อุ๊ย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 อันนี้มีฟันที่แหลมคมนะครับ เราอาจจะต้องใช้อันนี้ในการผสมสักตัวหนึ่งก็เป็นได้นะ ตั้งแต่ที่เขาอายุยังเล็ก ดอลฟี่เนี่ยเขาอยู่ในหนึ่งในแก๊งที่มีความน่ากลัวที่สุดในโลกครับ ที่มีชื่อว่า Oceanic โอชิเนตเขาและเพื่อนร่วมแก๊งของเขาเนี่ยเชื่อว่าเหล่าปลาตัวเล็กๆมันไม่ได้ฉลาดอย่างที่เขาคิดเอาไว้ แล้วก็นอกจากนั้นมันยังไม่มีคุณค่ามากมายอีกซะด้วย แบบถ้าคิดแบบเว่อร์ๆหน่อยก็คือประมาณว่าเห็นปลาตัวเล็กๆเป็นเหมือนมดกระจ้อยร่อย และความคิดแบบนั้นมันก็เลยขับเคลื่อนพวกเขาในการแสวงหาผลประโยชน์กับคนที่อ่อนแอกว่าในมหาสมุทรแห่งนี้ครับ เขาได้พบจุดที่ตกต่ำที่สุดของเขาครับ ในตอนที่เขาเนี่ยกำลังจะมุ่งหน้าไปยังการปล้นครั้งต่อไปของแก๊งนี้ เหล่าปลาตัวเล็กๆทำการร่วมมือกัน แล้วก็ทำการจับดอฟฟี่ได้ครับ แล้วแก๊งเนี้ยก็ทิ้งดอฟฟี่ไปเลยนะครับ ประมาณนี้ สามารถอยู่ใต้น้ำได้นะครับ มีความฉลาด มีฟันที่แหลมคม นี่ไง sharp teeth จริงด้วย แล้วก็มี DNA เป็นสีเขียวนะครับ ประมาณนี้ โอเค คนที่ 3 มอร์ฟี่ มอร์ฟี่เนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตในเหตุการณ์นิวเคลียร์เลยก็ว่าได้ ปู่ของเขาเนี่ยเป็นพยานของสงครามระดับดวงดาวนะครับ ครั้งที่ 3 อันเนี้ยยิ่งกว่า World War เพราะว่ามันเป็น Planetary War นะครับ คือเป็นสงครามระดับดวงดาวตีกันอ่ะประมาณนั้น ครอบครัวของเขาเนี่ยภูมิใจในการกลายพันธุ์ของพวกเขาเองมากๆ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ภูมิใจเกินไปหน่อยครับ เพราะว่าเขาทำการกระจายการแพร่พันธุ์ของเขาเนี่ยไปให้คนอื่น เพราะว่าคิดว่าทุกคนเนี่ยจะชอบกลายพันธุ์เหมือนพวกเขานั่นเอง คนนี้ดูไม่ค่อยผิดอะไรนะ ก็เป็นแค่คนที่กลายพันธุ์นะประมาณนั้น มีคอยาวนะครับ มีฟันที่แหลมคม มีจมูก bony นะครับ แล้วก็มี DNA เป็นสีม่วงนะครับ โอเค คนต่อมา สการีนะครับ สการีโอ้ย อุ๊ย เดี๋ยวนะมันไม่ได้มองประตูที่เปิดปิดใช่ไหมนะ โอ้ น่ากลัวจัง มันเหมือนแบบมองลาดราวอยู่เลยครับ สกาลี่เนี่ย ถือว่าเป็นดาราเบอร์ต้นมากๆนะครับ ในช่วงปี 5498 เราไม่รู้ว่าปีนี้คือปีอะไรนะ แต่ว่าสันนิษฐานได้ว่าคนนี้น่าจะเป็นดาราเจ้าเก่านะครับ ประมาณนี้ จาก ดวงดาวที่ชื่อว่าเซเลสเทรีย ทิ้งภาระอันยิ่งใหญ่ในหน้าที่การงานของเขา วันหนึ่งเนี่ย เอเจนต์ของเขาครับ ตัดสินใจว่าพวกเขานั้นอยากจะให้ดาราคนนี้กลับไปอยู่ที่หลุมศพของเขา ก็คือเอาง่ายๆอยากจะให้ดาราคนนี้ตายนั่นแหละง่ายๆเลย แต่ว่าการตายในที่นี้ครับก็เพื่อ perfect role หรือว่าบทบาทอันยอดเยี่ยม เขาตื่นมาด้วยความสับสนครับ เพียงแต่ว่าด้วยความเป็น professional ของเขาครับ เขาก็ทำการกระโดดขึ้นมาถ่ายทำอย่างทันที โชคร้ายครับ ด้วยความโกรธเกรี้ยวและความโมโหของเขา มันไม่สามารถลดน้อยถอยลงได้เลย เขาเนี่ยจบด้วยการฆ่าทีมงานหลายคนมากๆครับ ด้วยเหตุผลที่แปลกมากๆ พื้นที่ฆาตกรรมนี้โหแย่มากครับ คือเละเละเลยแหละ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำในตอนนั้นนะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายครับ เขาก็เลยถูกต้องขังนานที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ ก็คือ 463 ปีนั่นเอง เขานั้นเป็นโครงกระดูกครับ มีเนื้อ มีดวงตาที่กลวงโบ แล้วก็มี DNA ที่เป็นสีแดงนั่นเองครับ กว่าจะอ่านเนื้อเรื่องเสร็จเนี่ยคือน่าจะสักชั่วโมงหนึ่งได้แล้วนะฮะตอนนี้ อ่าน 7 ตัวเลยเหรอ โอ้ my god อุ้ย เดี๋ยวนะแปลกๆ คนนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Alien Grandpa ครับ หรือว่าคุณปู่เอเลี่ยนเนาะในช่วงปี 1999 ก่อนที่จะเกิดสงคราม ระหว่างดวงดาวครั้งที่ 3 เกิดขึ้น เหล่าเอเลี่ยนดังที่บุคคลที่อยู่ในโลกทำการกล่าวถึงนะครับ เขาเนี่ยมีภารกิจในการสอดแนม แล้วก็ทำความเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ หวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมว่าสปีชีส์เหล่านั้นเนี่ยมี interact หรือว่ามีปฏิกิริยายังไงนะครับ เขานั้นใช้เวลามากถึง 356 ปีในโลกนะ ในการทำการวิจัยครับ ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่สามารถสรุปผลได้อย่างชัดเจนอยู่ดี ในตอนจบครับ ดาวเกิดของเขาเนี่ยปฏิเสธที่จะให้เขากลับบ้าน คุณปู่เอเลี่ยน ซึ่งเป็นชื่อที่ถูกขนานนามในตอนนั้น ได้ถูกกล่าวหาโดยเพื่อนร่วมงานของเขา ว่าแบบอาจจะทำงานไม่ดีอะไรทำนองนั้นครับ ก็เลยถูกเนรเทศ โดยข้อหาผู้ก่อการร้ายข้ามกาแล็กติกนั่นเอง ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ เป็นคนแก่ครับ Bucky Destroy Eye ครับ ก็คือมีดวงตาที่พังเนาะ ฟันก็หายไปด้วยนะครับ แล้วก็มี DNA คือสีชมพูนะครับ โอเค คนต่อมา แซมนะครับ ชื่อเหมือนมนุษย์ที่สุดแล้วเนี่ยคนนี้นะครับ What ไม่ใช่มนุษย์เลยสักนิดเดียวนะฮะ แซม ผู้ที่รู้จักกันในฐานะนักวิทยาศาสตร์จากดาวแอสทาริส ดินแดนแห่งการดัดแปลงนะครับ เขานั้นทำการดัดแปลงตัวเองมาหลายรอบมากๆ ทำการออกจาก ดวงดาวไปยังดวงดาวหนึ่งนะครับ เพื่อ หนีอาชญากรรมของเขาที่เคยก่อขึ้นมา ความสามารถในการเปลี่ยนร่างกายของเขาเนี่ยทำให้เขากลายเป็นผู้ต้องหาที่ต้องการที่สุดใน New World นะครับ แต่จู่ๆแซมก็เหมือนกับว่าเขาลืมว่าร่างดั้งเดิมของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยทำการเปลี่ยนร่างมาเป็นหลายทศวรรษมากๆอะเนาะ ในตอนที่เขาพยายามที่จะกลับร่างเป็นร่างเดิมครับ เขาก็แทบจะลืมไปแล้วว่าร่างกายอดีตเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็เลยกลายเป็นสภาพแบบนี้แทนนะ มีปากใหญ่นะครับ มีเขา มีชิกโบนที่แหลมก็คือมี คางตรงแก้มนะครับที่แหลม แล้วก็มี DNA เป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็มาแปลกเหมือนกัน คนต่อมาคือดิกนะฮะ เขาก็คือ โอ้ยน่ายิ้มมาเลยอ่ะ ก่อนที่ดิกจะกลายเป็นอาชญากรดั่งทุกวันนี้ เขาเนี่ยเคยเป็นนักแสดงตลกมาก่อน เขาเนี่ย ปรารถนาที่จะทำ stand up comedy ครับ หรือว่าเดี่ยวไมโครโฟนนั่นแหละ จากกาแล็กซี่สู่กาแล็กซี่ก็คืออยากจะเป็นเดี่ยวไมโครโฟนที่เก่งที่สุดในระดับจักรวาล ประมาณนั้น เขาเนี่ยพยายามที่จะเฟ้นหามุกใหม่ๆอยู่เสมอ ในตอนนั้นมุกของเขาเนี่ยก็ดันตรงกันกับฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่า Smiling Butcher พอดีครับ ตำรวจก็เลยทำการจับเขาเพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันซะอย่างนั้นเลยฮะ เอ้า แบบนี้ก็ได้เหรอ หน้ายิ้มครับ หัวสี่เหลี่ยม ตาเล็ก แล้วก็มี DNA เป็นสีน้ำเงินเข้มนะฮะ แล้วก็คนสุดท้ายครับก็คืออดัมนะฮะ โอเค นี่ไง อาจจะเป็นชายคนแรกที่เกิดขึ้นมาในโลกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เอาล่ะ ในบางครั้งธรรมชาติก็กลืนกินธรรมชาติด้วยกันเอง อดัมเนี่ยเกิดขึ้นมาในบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก แต่ว่าช่างน่าโชคร้าย เพราะว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ก่ออาชญากรรมที่ไม่สามารถพูดได้ คือมันน่าจะสะอิดสะเอียนนะครับประมาณนั้น กับใครก็ตามที่มาขวางทางเดินในโลกใบนี้ ก็คือใครก็ตามที่แบบมาขัดขวางเขา เขาก็จะฆ่าไม่เลือกเลยนะครับ ถึงแม้ว่าสัตว์ประหลาดที่มาจากดาวที่อดัมส์เคยอยู่เนี่ย จะไม่สามารถโอนถ่ายร่างกายภายนอกได้ เพราะว่า DNA ของพวกเขาเนี่ยก็เบสิกมากๆครับ ถึงนั้นเขาสามารถเปลี่ยนถ่ายหรือว่าส่งโอนจิตใจได้นั่นเอง อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอดัมหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันครับ แต่ว่านี่ characteristic ครับ เน่าจากภายในฮะ มีความ ชั่วร้ายหลงเหลืออยู่นะ มีความปรารถนาที่เก็บงำเอาไว้ แล้วก็มี DNA ที่เป็นสีส้มนะครับ โอเค เราอ่านหมดละ ตอนนี้เราก็อ่านครบแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องผสมมนุษย์ผู้กิน โอ้ยยากเลย เดี๋ยวผมขอไล่ดูแป๊บหนึ่งนะ สัตว์ประหลาดที่เน่าจากข้างนอกด้วยเหรอ ถ้าเน่าจากข้างนอกเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็น Alien Grandpa ใช่ไหมเพราะว่าเขาก็ดูแก่แล้วนะครับเป็นไปได้นะ สีชมพูใช่ไหมกับสีส้มนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันนะ เอาล่ะ ทีนี้เราต้องทำยังไงต่อครับ ขอโทษที่อาจจะต้องอ่านนานหน่อยนะ Click the left button locate in the middle of the desk ก็คือกดด้านซ้ายนี้นะครับ โอเค แล้วยังไง แล้วเราก็เอาสี อันนี้ออกมาเนาะ อันนี้คือ Alien Grandpa นะครับ มีสีอะไรนะ ผมอ่านไม่ทันนะครับ เอาอดัมก่อนแล้วกัน สีส้มเหรอ สีส้มนะครับ โอเค กับ Alien Grandpa ที่เป็นสีชมพู นะ เอาสีส้มออกมากับสีชมพูนะครับ โอเค ทีนี้ลองกดปุ่มสิ ปึ๊บ ผสมร่าง โอ้ my god อ่ะทีนี้ยังไงครับ ก็คือเราสามารถที่จะเอา test adjustment มาได้เหรอ เราควรจะเอามาจริงๆเหรอ ปิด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 ทุกอย่าง โอเค เราไม่เช็คความร้ายก้าวร้าวดีไหม ผมเอากระจกลงได้ไหมฮะอุ้ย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 อ้าว เช็คความก้าวร้าวสิ หรือยังไงฮะอันนี้คือเทสอะไรเหรอ ว้าย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เราจะเทสยังไงอะ เราต้องคอยกันเอาไว้นะฮะไอ้พวกไอ้นี่มันน่ากลัวเหลือเกิน มันอาจจะฆ่าเราได้ทุกเมื่อ วิ หมุนเร็วเกิน จะตายไหมเนี่ย อุ้ย ตายเลย นี่คือตายใช่ไหม อ๋อนี่ไงมันมีให้เช็คตรงนี้ เช็คว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มีเลือดไหมสัตว์ประหลาดตัวนี้น่าเกลียดไหมสัตว์ประหลาดตัวนี้ผสมกับดิกไหม สัตว์ประหลาดตัวนี้มาจากนอกโลกไหม อย่างนี้เหรอ โอเคครับ ดูเหมือนว่าเราจะได้อันนี้มาละ ซึ่งถือว่าผิดนะเพราะว่ามันไม่เรืองแสงเราน่าจะพลาดนะครับเราน่าจะพลาดหลายๆอย่างเลยแสดงว่าผมอะคิดผิดพลาดคือตัวที่ตายจากด้านในเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นอดัมแต่ว่าตัวที่ตายจากข้างนอกมันมีอยู่หลายตัวเนาะตัวที่น่าสนใจก็คือตัวนี้นะครับ นี่สกาลี่นะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ย เคยตายมาแล้วหนึ่งรอบด้วยนะก็เป็นไปได้นะครับ มีสีแดงเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูแล้วกันนะ เอาสี แดงกับส้มมานะครับทำการรวมร่าง ขั้นสุดยอด กลายเป็นโอ้ว้าวนี่ไงเราถูกต้องด้วยครับ แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วถูกทางแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ใจเย็น เช็คไหมมีออร่าหรือเปล่าไม่มีนะ Is Monster อันนี้มีเลือดไหมไม่โอ้ไม่ดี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 โหดเหี้ยมครับโหดเหี้ยม เราลองปรับที่ 30% สิ โอ้โห น่ากลัวจัดเลยอะส่อแววไปยังทางโหดร้ายนะ อันนี้เขาจะทำร้ายเราไหมถือว่าไม่โหดร้ายไหมแบบเนี้ยนะครับไม่ชัวร์เหมือนกัน สัตว์ประหลาดวายน่าจะโหดร้ายแหละนะครับโอเค สัตว์ประหลาดตัวนี้ ไอไหมผมจะลองเทสที่ 50% ไอครับ โอเค monster ตัวนี้ไอ monster ตัวนี้มีรอยยิ้มไหม ไม่น่ามีนะครับ monster ตัวนี้ผสมกับดิกไหมไม่ monster ตัวนี้มาจากนอกโลกไหม ใช่ monster ตัวนี้ ถูกคลุมไปด้วยเลือดไหม ไม่ monster ตัวนี้น่าเกลียดไหม น่าเกลียดนะฮะ โอเค ส่งไปเลย เอาละน่าจะประมาณนี้ครับ นี่เรามีDNA ผสมอยู่แล้ว 2 อันเนาะ ต่อมานะครับ ผมว่าเอา Flesh Eating with the Long Sharp Ear ก่อนดีกว่านะฮะ ก็คือเป็นสัตว์ประหลาดกินเนื้อที่มีฟันที่แหลมคม โดยผมคิดว่าจะมีอยู่ 2 คนด้วยกันก็คือมีสตีเวน ที่เขาเป็น butcher เนาะ คนนี้นะครับสตีเวนคนที่ฟันแหลมคม มันมีอยู่ 2 คนก็คือมีดอลฟี่กับ โมฟี่ สองคนนี้ฟันที่แหลมคมทั้งคู่ ดังนั้นผมจะลองเอาสตีเวนกับโมฟี่แล้วกันนะฮะสตีเวนมีสีเป็นสีฟ้าเหรอฮะ โอเค แล้วมอร์ฟี่ล่ะสีอะไร มอร์ฟี่เป็นสีม่วง โอเคครับ สีฟ้ากับสีม่วงนะฮะ เอาละรวมร่าง ถูกต้องหรือเปล่านะ ถูกต้องครับ โอ้ย โอ้โห โอเค สัตว์ประหลาดตัวนี้คลุมไปด้วย โอเค คลุมไปด้วยเลือดไหมใช่ ugly ไหม ugly มาจากนอกโลกไหมน่าจะใช่นะฮะ โอ้โหเฮ้ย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  เอาผมขอโทษ เดี๋ยวผมต้องจูนใหม่ก่อนแย่ละแย่ละผมหมุนเขาเยอะเกินไป เขาจะตายหรือไม่ คงไม่ตายหรอกมั้งใช่ไหม โอเคผมหมุนเขากลับมาก่อนนะฮะ อย่างนี้เขาน่าจะทำลาย กระจกไม่ได้แล้วนะฮะ <laughs> เพราะว่าเขาหันหลังนะครับผสมกับดิกไหมไม่มีความโหดเหี้ยมที่ 30% ไหม ลองเทสดู มีรอยยิ้มนะครับที่น่ากลัวไหมลองเทสการไอซิ สัก 50% นะฮะ ก็มีการไอนะครับ ผมขอเช็คหน้าใหม่ได้ไหมผมมองไม่ค่อยเห็นว่ะ มองหน้าซิ รอยยิ้มน่าจะมีนะ สัตว์ประหลาดตัวนี้โหดร้ายไหมก็น่าจะโหดร้ายแหละเมื่อกี้อยากจะฆ่าเราเหลือเกินนะครับ นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้ยมันสามารถทำลายได้ด้วยไปเลยไปไหนก็ไป โอเค เอาล่ะ ต่อมาครับ ซอมบี้เหรอ ที่กินสมองคน โห ยากแฮะ ซอมบี้ผู้กินสมองคนเหรอ สกาลี่นับว่าเป็นโอแฟชั่นได้นะ เพราะว่าเขาก็ดูแก่นะครับ งั้นผมจะลองเอาสกาลี่มารวมกันกับดอลฟี่ไหม ดอลฟี่สีเขียวนะครับ กับสกาลี่ สกาลี่สีแดงนะครับ โอเค ลอง test ดูครับ สีเขียวกับสีแดง รวมร่าง กลายเป็น มองไม่เห็นเลยอ่ะ อ๋อ เห็นแล้วครับ หน้าดูแปลกๆนะ หมุนเร็วไปหน่อยเนาะ โอ้ เรียบร้อย ตัวแตก ไม่รู้ถึงอะไรเลยอ่ะ ส่งไปก่อน ส่งแบบไม่รู้นี่แหละนะครับ แสดงว่าอันเมื่อกี้ไม่ใช่อ่ะ เอ้า งานจบแล้ว What What ถึงคุณบีมซ่า ตอนนี้กะของคุณจบแล้ว ดูซิว่าคุณสามารถทำได้หรือเปล่า โอ้ โอ้ ดี ทุกอย่างดี โอ้ย ยังพอได้อยู่นะ ถือว่าผมยังเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ด้านการผสมที่สุดยอดอยู่ บ๊ายบาย โอ้ย ถือว่าเกมก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันต้องอ่านเยอะนิดนึงนะครับสำหรับเกมนี้ ก็ถือว่าจบเลยเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอลองใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะ คือในรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าเราจะลองมาให้มันโจมตีเราไหมผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันโจมตีเรายัง ไงนะฮะ
Now go on.
มา
Go.
ดูสิ มาลองดูกันครับ ดูว่าtoday list ของเราเหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนเดิมว่ะ ว้าว today list ต่างกันไปในแต่ละครั้งนะครับ ตัวแรกเลยครับคือสัตว์ที่กลายพันธุ์ และเป็นสัตว์ประหลาดที่ไร้หน้านะครับ งั้นก็มีอยู่ 2 ตัว สกาลี่กับ สกาลี่กับสกาลี่กับมอร์ฟี่นะครับ ใช่ ก็คือสีม่วงกับสีแดงนะครับ มาเดี๋ยวมาลองดูกัน ผมจะให้เขามาทำร้ายเราด้วยนะฮะ รวมร่าง โอเค กลายเป็นสัตว์ประหลาดหน้าหยอง อุ้ย โอ้ my god ผมจะทำการเปิดหน้าต่างเอาไว้นะครับ ดูซิเขาจะทำร้ายเราไหม อย่านะ เป็นคนดีหรือเปล่า อุ้ย ไม่ นั่นไง นั่นไง สัญญาณแห่งความชั่วร้าย <laughs> โดนแน่ ผมอยู่ห่างจอแล้วทุกคน คอยโดน คอยโดนละกันนะทุกคนนะ คอยโดนนะ ว้าว โอ้ย อยู่ไกลยัง jump scare เลยอะโอเคครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับ Monster DNA นะ ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจดีครับ ไม่รู้ว่าตัวเกมเต็มเนี่ย หรือว่าอันนี้เป็นตัวเกมเต็มแล้วก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะว่าในตอนที่ผมทำการโหลดเกมนี้มามันเขียนว่า 0.5 เนาะ ก็คือยังไม่เป็นเวอร์ชั่นเต็มนั่นแหละ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้ามันเป็นเวอร์ชั่นเต็มมันจะเป็นยังไง มันจะสนุกมากน้อยแค่ไหนนะครับ และทุกคนชอบหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยละกันนะครับ มันอาจ จะมีบทพูดเยอะหน่อย แล้วก็มีความผิดพลาดบ้าง ยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับ แต่ว่าจนกว่าจะถึงวันนั้น ผมขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้กันก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม